Put the fucking house down.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะเราก็อยู่ Bedwars อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็พูดดังไม่ได้นะฮะผมอัดดึกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ อ่า ค่อนข้างที่จะประมาณจะตีสองแล้วนะฮะ ก็อยู่กับเซิร์ฟไทยนะฮะ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะครับ คือเข้าเซิร์ฟก็ไม่ได้ดีไม่ได้นะ คนแม่งเต็ม <laughs> เออ เข้าตั้งนานแล้วเข้าไม่ได้ก็เลย รอเล่นเซิร์ฟไทยนะฮะ ตอนนี้กว่าจะได้เล่นนี่ก็นานเหมือนกันนะฮะ เวลาประมาณนี้ โอเค ก็รู้สึกว่าที่เขาจะคุยอะไรกันนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเป็นทีมกันนะ เออ ก็เราก็ต้องระวังด้วยนะฮะ คนเยอะนะครับ map นี้เป็น map หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะชนะไหมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องคอย เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งอัน เร็ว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  เหล็กอะมึงไม่ออกมาวะ โอเค โอเค เราต้องเร่ง speed ให้ ให้ทันเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นทีมเนาะ เออ นั่นแหละ ก็อย่าไป worry กับมันนะฮะ โอเค เยี่ยม โอเค เราก็ทำชุดแล้วก็บล็อกจำนวนมากนะครับ ที่ขุดด้วย ที่ขุดด้วย แล้วก็นอกนั้นก็เป็นบล็อกหมดเลย พอนะฮะ โอเค เราไปบุกเขาดีกว่า ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ โอเค เยี่ยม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  นะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะว่าคือว่าโปรแกรมเอ่อ Action มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันตั้งค่ายังไงนะฮะ ให้เสียงเกมมันดังๆนะ เออ คือผมมันตั้งค่าไม่เป็นนะฮะ อู้ชุบชุบเกือบตก โอเค เยี่ยม โอเค เราต้องรีบไปก่อนนะฮะ ก่อนที่เขาจะ อุ้ย สีส้ม สีส้มอยู่ข้างล่างนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะพร้อมมากเลยนะฮะ โอเค โอเค รู้สึกว่าเขาจะเห็นแล้วนะ หรือเปล่า แน่นอน แน่นอนว่าว่าเขาต้องเห็น หรือเปล่าวะ เห็นไหม อู้เราสู้เขาไม่ได้นะฮะ เอื้อ อือหือ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม เราดันต่อมาอีกดิ ได้เมทแค่สี่นะฮะ เราจะสู้เขาไหวหรือเปล่า มาไหม ยังยัง ยังมาใช่ไหม โอเค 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 โอ้โห เขามาแล้ววะ โอเค มาแล้วใช่ปะ โอเค ปล่อยเขาไปก่อน ก็ <laughs> อันตรายนะฮะ โอเคโอเคโอเค โอเค ติดคลิกติดคลิกโอเคตายแล้ว โอเคนายฉลาดมากเลยนะ <laughs> แม่งด่าเป็นแพ้นะเออ โอเคทำให้เราต้อง ต้องรีบไปนะฮะ เอ้ากูตกอีกชิบหายแล้ว บางครั้งก็มันอาจจะมีเสียงอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ คำหยาบนิดหนึ่งนะฮะก็ขออภัยกันด้วยนะครับเป็นอารมณ์ feeling ในการเล่นเกมอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคมัวมาเก็บเหล็กอีก อู้เช็ดเช็ดเขาโหดกว่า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 อู้หืม ชิบหายแล้วครับ <laughs> เขาก็ตีเราก็ตีเว้ยเออ ชิบหายชิบหายชิบหาย โอเคโอเคโอเค เราไปตีเขาดีกว่า โอเคเขาน่าจะไม่มามั้งมามาอยู่มาอยู่นะฮะแต่ว่าน่าจะไม่มีของมีของเท่าเราแล้วแหละนะ โอเคเขาอยู่ด้านตรงนี้นะฮะ ตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบโอเค เยี่ยมเก็บเลยก่อน โอเคแค่นี้เราก็น่าจะได้อยู่ได้อยู่ สีอะไรไปวะสีอะไรไม่รู้นะฮะก็ปล่อยเขาไป เยี่ยมมาแล้วฮะมาแล้วอืม อาจจะได้ไหมวะ ตีสะบัดอะเข้าใจไหม ตีสะบัดอะตีสะบัดอะอือหือเราโดนครับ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 เออโอเคโอเค เยี่ยมเยี่ยมปิดปิดไว้ก่อนปิดทางไว้ก่อน โอเค โอเคเขาตายแล้วนะฮะ ไอเตียงเขาไปแล้วนะฮะ ทีมเราไปยังวะ หรือว่าไง ไปยังวะทีมเราเราสีม่วงนะฮะเออ ก็ดูเดือดมากนะฮะเออ กูโดนตีกูตายแน่นอน โอเคกูก็จะตายว่ะ เออจะตายว่ะจะตายว่ะ ตายยังตายยังโอเคตายแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องรีบ <laughs> ไป เตียงเราก่อน โอเค mission complete เดี๋ยวเราไปสีอะไรต่อ สีข้างเคียงนี่แหละนะ โอเค เหลืออีกกี่ทีมครับ ห้าทีมนะครับ ตอนนี้ก็เสียงดังอะไรไม่ค่อยจะได้นะฮะ เพราะว่า โอ้โห คนนั้นรู้สึกว่าจะตอบไปแล้วนะฮะ สีเขียวไปแล้ว ไม่เป็นไร เราไปทำชุดก่อนไหม ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปทำที่เขาก็ได้นะ อืม ถึงไหมวะ ถึงอยู่นะฮะ แต่ว่าเขาจะเห็นไหมอะ น่าจะไม่เห็นอะ ขอให้ไม่เห็น ขอให้ไม่เห็นเถอะ โอ้เช่สีม่วงเราไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร ของอย่างนี้ โอ้ สีแดงมาว่ะ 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 โอ้โห โอเค มาไปเถอะนะ โอเค ดีนะที่เราเอาตีก่อนได้เปรียบนะฮะ เออ เยี่ยมเลย ก่อน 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 กูทำดาบก่อน ติดคลิกอ่ะ รู้จักป่ะ นะ ปิด ปิดก่อน ปิดก่อน โอ้ ชิต นาย นาย คนตัวเปล่าก็ไม่เว้นนะ โหดไหมล่ะ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทีมสีต่อไปก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็น name tag นะ หรือเปล่ากูตา ตาฝาดเองมั้ง โอเค ตอนนี้เราก็อย่าให้ตายนะ เพราะว่าเราตายนี่คือเราจบเลยนะ สีอะไรดีวะ สีอะไรยังไม่โดน สีน้ำเงินใช่ปะ ไอไอเนี่ยดิ ใช่ สีชมพูทางนู้นนะฮะ โอเค เราอยู่ข้างบนไหนครับวะ โอ้ ข้างบนนั่นเหรอ เราตีเอง ฐานนี้ไปยังวะ น้ำเงิน มันน้ำเงินอันไหนวะ เอาน้ำเงินเข้มใช่ไหม โอเค ใครเปิดเมฆวะ เมฆกันปิดตรงไหนวะ ผมก็งงอยู่นะ นี่ใช่ปะ โอเค ข้างบนใช่ไหม ผมว่าไอ้นี่มันชนะแน่นอน เพราะมันฟาร์มของข้างบนว่ะ ไม่เป็นไร เราจะต่อไปก่อน แพ้ชนะก็ <laughs> คูว่ากันอีกทีนะ เออ เดี๋ยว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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อู้ย เมื่อกี้ค้างเลยเออ ดีแม่งไม่หลุด เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง โอเค ไอคนนี้ ไอคนนี้น่าจะไม่อยู่ฐานมั้ง สีไอเออ สีนี้แหละนะ ที่ยังไม่ได้โดนทุบ ขอให้ไม่อยู่ฐานเถอะ ไม่อยู่จริงว่ะ อ้าวแม่งโดนทุบแล้วเอาแล้วสีอะไรไม่โดนวะ ใช่ไหมแล้วครับ สีน้ำเงินเหรอน้ำเงินเข้มเมื่อกี้เหรอที่เราผ่านมาเมื่อกี้ อ๋อไม่งงสีว่ะ เห็น name tag ตรงนู้นนะโอเคไปแล้วนะฮะ เหลือสีชมพูใช่ปะ สีชมพูอยู่เนี่ย กระพุ่งกระพุ่ง แสดงว่าชมพูกำลังขึ้นมาฮะ บวกไหมบวกไหมบวกแม่งเลย บวกเลยบวกเลยบวกเลย ตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบตีคิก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 โอ้โหเกือบตายครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคชมพูมันของไม่มีแล้วใช่ปะเราบุกชมพูดีกว่า ชมพูจ๋าพี่มาราจ้า <laughs> โอเค ต่อก่อนต่อก่อนต่อก่อนแม่งน่าจะฟาร์มของแล้วนะเออผมว่าฟาร์มของแล้วแหละ เราจะไปตีไหม ตีแม่งต้องแพ้แน่นอนเว้ย โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่มั้ง ก็น่าจะได้อยู่แหละนะ ข้างล่างอยู่นะครับ โอเค ต่อต่อต่อเร็วๆเร็วๆดี โอเคโอเคถึงไหมถึงไหมถึงน่าจะถึงอยู่อะ โอเคโอเคไม่เห็นใช่ไหม น่าจะไม่เห็นนะครับ โอเค มา อยู่นี่ใช่ไหมเราเก็บของก่อน นายออกมาเถอะนายเราไม่ทำอะไรหรอก <laughs> ไม่ทำกับพี่มึงแล้วจะฆ่ามึงนะฮะอ่า โอเคเราขอเริ่มวนแล้วนะฮะ เอ๊ะมันไปไหนวะ ชมพู่ อ่าจบแล้วนะฮะ โอเคนึกว่าผมไม่เห็นแล้ว โอเค ใช่ไหมใช่ไหม กูไม่เห็นเลยวะนึกว่าผมไม่เห็นเหรอ ยังไงมันก็ไปข้างบนวะ ผมว่าผมแม่งขึ้นข้างบนดีกว่า กูคงไม่โง่ต่อบล็อกตามหรอกเออ ก็ปล่อยมันต่อไป ยาเป็นจำนวนมากนะ โอเค แล้วก็บล็อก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  โอเคไอคนนั้นก็ขึ้นน่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วแหละนะแล้วเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้ก็ทุบกันหมดแล้วนะครับก็เหลือเรากับไอสี น้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็สีน้ำสีสีละวะชมพูนะแล้วก็ม่วงเราแหละ คนนั้นไปไหนวะ เช็ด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  อู้ ได้แล้วฮะน้ำเงินไปแล้วครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วโดนโดนตีนี่คือเราเกือบตายอ่ะเออดาบเดมอนนะครับดีดีดีที่เรามาเห็นก่อน เดี๋ยว ตื้อดื้อดื้อ นะครับสูงเท่าไหร่ใจเจ็บยิ่งงั้นใจเจ็บเท่านั้นนะฮะยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งใจเจ็บเท่านั้นหรือเปล่าวะ คุ้นๆเนี่ยไม่ใช่มั้ง โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปก่อนนะฮะ ต่อไปเถอะนะ มันต่อขึ้นไปข้างบนว่ะ งั้นเราเจอกันที่ทางช้างเผือกนะ เขาไม่มีของอะไรหรอกเชื่อผมดิ อ่ะผมก็ต่อนะ <laughs> โกงมาโกงสูงมาสูงกลับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออ อ่าไหนวะ ไหนวะ สูงวะ <laughs> มึงจะสูงไปไหนไปเอาธนูไหมขี้เกียจลงไปอีกอะ ไอ้กูกูกูเริ่มรำคาญมึงละเออ ไปเอาธนูดีกว่านะครับ โอเค โอเค อี พี นี้เอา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 แบบว่าอ่าเครียดหน่อยนะฮะไม่ไม่ไม่หามากนะฮะ โอเคเราไปเอาทองก่อนโอ้โหทองเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวเราจะแบ่งทองให้เขาด้วย <laughs> อ่าโอเค ปล่อยเขาต่อไปนะฮะแม่งบล็อกน่าจะหมดแล้วเออแน่นอน โอ้ชิตขึ้นข้างบนนั่นนะฮะ โอเคเราน่าจะไม่ตกก่อนนะเออ เขาเขาเขาก็ปล่อยให้เขาอยู่ข้างบนแหละ <laughs> เออ โอเค ดูไหนวะดูไหน ต่อไปแล้วป่ะต่อไปแล้วกลางนะครับแต่ต่อไปก็เท่านั้นน่ะเออคือมันไม่มี เอ็น พี ซี ไงของข้างบนที่มันจะแลกนะครับข้างบนนั้นมีอะไรนะฮะเออไดมอนด์นั่นแหละ เออกูจะทำธนู โอเคเรามาแล้วไหน ไหนวะ โอ้เชิด ไหนวะ ไหนไหน name tag เห็นอยู่ เออใช้ที่วาร์ปไหมไม่ไม่น่าจะทันละ เยี่ยม ไม่เห็นไหมวะ ไม่เห็นแน่นอนนะที่จริงมันก็จบตั้งแต่มันจบนานแล้วนะคือคือไม่มีต่อต่อเวลาไงคือมันต่อขึ้นบล็อกข้างบนต่อไปบล็อกข้างบนอะไรวะต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนเออแหละ จะต่อทำไมวะ โอเค มันไม่มีธนูหรอกผมรู้ เติบเติบเติบถ้าเราถ้าถ้าเน็ตเราไม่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 กากแล้วตกก็นะ เอาวะ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว แง หยุดนี่คือการปล้น <laughs> เฮ้ยไม่โดนอ่ะ ปล่อยไปไปไปต่อไปต่อไป ต่อไป ต่อไป
It's been a long day without you, my friend.
กูแลกของมาทำไมวะ กูโดดตายด้วยคน กูจะแลกของมาทำไม มึงกระโดดตายทีแรกมึงก็จบแล้วนะฮะ เออ โอเคก็ อ่า ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ก็เจอใหม่ใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะครับ เอาสักมึงตายนี่กูลืมเลย <laughs> กูลืมบทพูดเลยนะฮะ เออ โอเค บ๊ายบาย